หมอธีระวัฒน์แนะทางลัดในการรักษาโควิด สิบเก้า แบบเร็วที่สุดหายเองได้ปลอดภัยแบบไม่ต้องไปวิ่งหาโรงพยาบาลทำยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังนะคะ Sprinkle Drinking Water ผู้นำน้ำดื่มสู่ทุกชีวิต ตอนนี้แน่ชัดแล้วนะว่าโควิด สิบเก้า มันขาขึ้น โอก็พยายามย้ำทุกคลิปมันนั่นแหละนอกจากติดเธอแล้วก็ติดโควิดนี่แหละค่ะ ที่ติดง่ายที่สุดเลย คุณหมอหลายคนพูดแล้วนะ สายพันธุ์โอไมครอนตัวนี้ บี เอ จุดห้า มันแพร่กันได้ไวมาก เพราะฉะนั้นแม่ติดไม่ต้องห่วงค่ะ ลูกที่อยู่ในบ้านเดียวกันอาจจะมีเชื้อแล้ว ไม่จำเป็นต้อง เอ ที เค ขึ้น สอง ขีดนะคะ คุณก็อาจจะมีเชื้อในร่างกายอยู่แล้ว รอวันที่คุณอ่อนแอและเชื้อมันสำแดงนั่นเอง ปัญหาและคำถามสำคัญก็คือว่าถ้าติดเชื้อแล้วอาการไม่รุนแรงแบบนี้เราต้องทำยังไง คือคุณจะไปวิ่งหาโรงพยาบาลก็ได้แหละตามสิทธิ์ที่คุณมีใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีบางทีไปถึงก็อาจจะไม่ได้รับฟาวิพิราเวีย สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่บ้านอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าติดแล้ววิธีการที่รักษาตัวเองแบบง่ายสุดต้องทำยังไง คุณหมอธีระวัฒน์เหมจุฑานะคะ เป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์คำแนะนำทางลัดในการรักษาตัวเองแบบเร็วที่สุดเมื่อติดโควิด สิบเก้า แบบไม่ต้องไปโรงพยาบาล ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ถ้าติดเชื้อแล้วอาการไม่รุนแรง ทานฟ้าทลายโจร ทานไปเลยนะคะ ฟ้าทลายโจรสมุนไพรไทยยังคงจำเป็น เป็นยาสามัญประจำบ้านที่ตอนนี้ทุกบ้านควรจะมีติดบ้านไว้ ทานไปเลยค่ะ ห้า วันทันทีที่มีอาการ ซึ่งยังไม่จำเป็นว่าคุณจะตรวจ เอ ที เค แล้วจะต้องขึ้น สอง ขีดนะ เพราะว่าเชื้อตัวใหม่หรือว่าในช่วงแรกเนี่ยแม้มีเชื้อในร่างกายแล้ว แต่มันอาจจะไม่ได้แสดงผลหรือไม่ได้มีปริมาณมากพอที่จะทำให้ เอ ที เค เป็น สอง ขีดก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเจ็บคอรู้สึกไม่ค่อยโอเค ครั่นเนื้อครั่นตัวเริ่มที่จะมีอาการไข้ทานไปเลยฟ้าทลายโจรห้าวัน แต่โอแนะนำเพิ่มให้อีกนิดนึงนะคะว่าการทานฟ้าทลายโจรห้าวันเนี่ยจะต้องดูด้วยนะว่าให้มันมีปริมาณสารแอนโดกาโฟไลท์ไม่เกิน หกสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ สอง ถ้าทานฟ้าทลายโจรไปแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้นเอาไม่อยู่ใน สอง วันหลังจากทานฟ้าทลายโจรเช็ค สอง กรณีนี้ค่ะ กรณีแรกคือถ้าคุณใช้ที่วัดความดันความอิ่มตัวของเลือดอะค่ะวัดที่ปลายนิ้วใช่ป่ะแล้วพบว่าความอิ่มตัวของเลือดเนี่ยมันยังมากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนั้นถือว่ายังอยู่ในระดับที่โอเค ก็หมอแนะนำว่าให้ไปที่ร้านขายยาและซื้อยาฟาวิพิราเวียหรือว่าโมนูพิราเวียมารับประทาน แต่ต้องอยู่ในการควบคุมและก็ดูแลภายใต้คำแนะนำของเภสัชกรเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไปหายาทางอินเทอร์เน็ตมาทานเองแบบนั้นไม่เอาอันตรายเสี่ยงได้ยาปลอมด้วย แล้วก็ add on นิดนึงว่าไม่ควรจะเดินทางไปเอง อาจจะให้ญาติหรือว่าคนสนิทนะคะเป็นคนไปติดต่อเภสัชกรที่ร้านเพื่อจะไปหาซื้อยามาให้คุณนะคะ เพราะออกไปเนี่ยก็เสี่ยงจะแพร่เชื้อให้คนอื่นค่ะ และในกรณีที่แบบเอออยากจะรู้ว่ามีร้านยาร้านไหนที่เขาเข้าร่วมนะคะเจอจ่ายจบบ้างใช่ไหมคือแจกยามารับประทานให้ที่บ้านเนี่ยก็สามารถจะโทรไปสอบถามสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะของสปสช.ก่อนได้เลยนะคะว่าฮัลโหลฮัลโหลมีร้านขายยาไหนที่อยู่ใต้สังกัดการดูแลของสปสช.บ้างอยากจะเข้าร่วมโครงการเจอจ่ายจบรับยามาทานเองที่บ้านแบบนี้เป็นต้นค่ะกับสองในกรณีที่ความอิ่มตัวของเลือดไม่ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยคุณหมอแนะนำว่าให้รีบติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลต่างๆด่วนเลยค่ะเพราะว่าอาจจะอันตรายมากๆแล้วคือตอนนี้อาการหนักอาจจะไม่ต้องรอให้เชื้อลงปอดนะแค่เริ่มรู้สึกว่ามันเหนื่อยหอบง่ายหรือว่ามันมีอาการที่มากกว่าคนอื่นๆเขาเวลาป่วยทั่วไปอันนี้ก็ถือว่าอาการไม่ค่อยจะโอเคแล้วนะคะ แต่สุดท้ายโอก็ต้องฝากย้ำนะคะว่าคุณหมอฝากย้ำนิดนึงว่าต้องไม่ใช้ยามากเกินขนาดไปสักนิดหนึ่งนะคะคือควรจะไปซื้อยาแล้วก็ทานนะคะตามคำแนะนำของเภสัชกรแล้วก็อย่าซื้อยาทานเองทางอินเทอร์เน็ตโดยเด็ดขาดเลยนะโมนูพิราเวียที่เขาเริ่มโฆษณาขายกันเนี่ยอย่าไปเชื่อนะคะเพราะเสี่ยงคุณอาจจะได้ยาปลอมสุดท้ายนะคะโอมีทางเลือกอีกหนึ่งทางแล้วกันสมมติติดโควิดถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงแนะนำแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะแอปพลิเคชันชื่อว่าหมอดีสามารถดาวน์โหลดได้นะคะทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยโหลดมาแล้วก็ใส่ข้อมูลประจำตัวของคุณไปในกรุงเทพและก็ปริมณฑลเนี่ยใครที่มีสิทธิ์สามสิบบาทอยู่ในพื้นที่ที่โอได้บอกไปคือกรุงเทพกับปริมณฑลสามารถที่จะติดต่อขอรับการรักษานะคะผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยซึ่งหมอเนี่ยพอเขารับข้อมูลคุณไปเสร็จปั๊บเขาก็จะมีการติดต่อกลับอาจจะมีการจ่ายยามีคำแนะนำรวมถึงสามารถวิดีโอคอลผ่านทางระบบ telemedicine ได้เลยอ่ะคุยกับคุณหมอได้แม้ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านแอปพลิเคชันนี้ถือว่าดีสุดๆไปเลยล่ะค่ะก็สามารถที่จะโหลดมาใช้กันได้หรือจะ add ไลน์ของสปสช.ก็ได้นะถ้าติดโควิดแล้วแจ้งชื่อเข้าไปในระบบก่อน at sign เอ็น เอช เอส โอ นั่นเองค่ะหรือ หนึ่งสามสามศูนย์ อ่ะคือพูดง่ายๆว่าติดโควิดตอนนี้พยายามทำยังไงก็ได้ชื่อคุณเข้าไปอยู่ในระบบการรักษาก่อนแต่วิธีการเบื้องต้นคือคุณต้องดูแลตัวเองก็คือว่าทานฟ้าทลายโจรนั่นเองค่ะ อ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะที่ในช่วงนี้เอาข้อมูลมาฝากไม่อยากให้ตระหนกกันรู้เอาไว้ถ้าเกิดว่าเราหรือคนใกล้ตัวติดเชื้อขึ้นมามันจะได้มีสติและรู้ว่าต้องทำอะไรค่ะลดความแออัดแล้วก็หน้าที่ของบุคลากรด่านหน้าเนาะให้เขาไปดูแลผู้ป่วยที่อาการหนักถ้าเรายังอาการไม่หนักก็ดูแลตัวเองก่อนในเบื้องต้นค่ะถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะฝากหน่อยก็แล้วกันกดหัวใจกดไลค์แล้วก็แชร์ต่อไปบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ Sprinkle Drinking Water ผู้นำน้ำดื่มสู่ทุกชีวิต